ดูเทคนิคและวิธีการ ปอก
เทคนิคการปอก
เก่ง ดูนะสวยครับ เก่งมาก ทักษะ ปอก คนบ้านเฮาตัวเนี่ย
อยู่ฝั่งซ้าย
ทั้งสองคนเลยเดี๋ยว
แม่น
ปอกเก่ง เก่งเก่ง เอองามเลยพ่อค้า ดูเทคนิค การปอกทุเรียน เบิ่งแท้ ฝาก FC ทั้งพุ่นติดตามได้เด้เนี่ย มีแฟนแล้วบ่
<laughs>
ฮะ
ทันได้มี
ทันได้มีบ่ เก่งเก่ง
แฟนมันใส่
หาเอาอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
อุ้ยเกือบหนาวว่ะ
บ่น่ะบ่ละบ่น่าดอก เก่งเก่งเอา พี่น้องบ้านเฮา สำบายดีบ่
สำบายดี
เออ มีโอกาสต้องไปเที่ยวแท้ อยู่เมืองใด
อยู่สะหวันนะเขต
อยู่สะหวันนะเขต มีอ้ายหนึ่งคนรู้จักเฮ็ดงานอยู่บ้านนั่นแหละ เลาเป็นคนไสน้อ เลาบอกให้ไปเที่ยวบ้านเลาอยู่
แม่น
อ้ายคำสิงนะ เคยรู้จักบ่
อ้ายคำสิง
เออ เลาชื่ออ้ายคำสิง
เคยได้ยิน
ฮะ
เคยได้ยิน
บ่เคยได้ยินบ่
แม่น คำสิง
เลาเฮ็ดงานอยู่แถวบ้าน เฮ็ดงานเก่งกัน
คนลาว
แม่น เฮ็ดงานขยัน เฮ็ดงานนำกันตะกี้ โอ้ย เฮ็ดงานเสร็จ ไปหาใส่เบ็ดแล้วกับเลา
ใส่เบ็ด
โอ้น่ะ เก่ง ขับรถเกี่ยวก็เป็นเนี่ย มาอยู่ไทยอะ โอ้โห เนื้อโคตรเหลืองครับทุกคนนี่ มาเลือกเอาเลยนี่ เก่ง พ่อค้าหนุ่มรูปหล่อมือปอก สาวๆรับสมัครได้เด้อ พักอยู่ไสพักอยู่แถวนี้บ่นี่ เก่งเก่ง
หอมครับ
งามบ่ สวย นิ่มไปเดี๋ยว
เนื้อนิ่มแล้ว
นิ่ม สุก ก็จะ ทางร้านก็จะคัดเนื้อนะครับ ขายนะครับ ชั่ง ขีดละ32 บาทนะครับทุกคน กิโลละ320 หรือช่วงเย็นๆโปรโมชั่นนะ เดี๋ยวเฮีย ก็จะมีโปรอีกนะครับ สวย ดูครับ น่ากินมาก คัดเอาก่อนเลย1 กิโลเนี่ย <laughs> เลือกเอาจากนี้เลยนะ ปอกเก่งมากทุกคน นี่มือปอกบอกว่านี่แค่ เพิ่งทำงานแค่2 เดือนนะเนี่ย ดู เนื้อนี้ สวยจัด
แล้ว
แจ๋วงามครับ มาเบิ้งลูกนี้มาเบิ้งลูกนี้โอ้โห มีแต่สวยๆเลยนะ มีแต่สวยๆเลยครับทุกคน
ออกมาขาวชั่ว
เหลืองไหม เหลืองสิ เหลืองอยู่แล้ว
เป็นเนื้อรองนะครับ
ฮะ
เป็นเนื้อรอง
อ๋อ มือปอกบอกว่ายังเป็นเนื้อสองเน้นเนื้อสองอยู่
ยังไม่ได้เนื้อตกเกรดนะ
ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ อ๋อ เป็นเนื้อสอง เดี๋ยวคัดแยกออก
เนื้อไม่ดีเราก็จะแยก
อ๋อ แยกออกอีกต่างหาก ไปขายอีกเป็นราคาหนึ่ง แต่ก็หวานเหมือนกัน แค่สีมันไม่ได้ เท่าไหร่ สีมันยังเหลือง ไม่ เท่ากับหน้าร้าน เฮียบอกต้องคัดออก แต่ยังขายได้นะครับ อีกราคาหนึ่ง ดูสิมันก็เหลืองอยู่นะ แต่สำหรับพ่อค้าบอกว่ายังไม่เหลืองพอ แต่สำหรับเราเนี่ยถือว่าเหลืองอยู่ครับ แต่สำหรับพ่อค้าสำหรับเฮียเฮียบอกว่ายังไม่เหลืองพอต้องคัดไปอีกราคาหนึ่ง เปลือกยังแก่นะ เปลือกรุ่นปูเลย ดูนี่มันเหลืองนะ แต่สำหรับพ่อค้าเนี่ยบอกว่ามันสีมันยังไม่โอเค สีมันยังไม่เข้ม สวย บางมีบางมีแต่แบบสวยๆเลยนะ แต่ว่าจะ ถูกใจพ่อค้าหรือเปล่า ถ้าว่าพ่อค้าแกปอกทุกวันแกรู้นะ มือปอกนะ มือปอก เฮียสั่งบอกว่าถ้าอันไหนสีมันไม่ได้ก็คัดไปอีกเกรดหนึ่งเฮียบอก แต่พูมันสวย พูใหญ่ เห็นปะ ได้ไหมประมาณนี้
อันนี้
ค้าเช็คก่อน อ๋อ
หน่อย มันหลายกว่า
มือปอกก็จะรู้เลย ก็ FC ที่จะมาอุดหนุนนะผมก็มาได้นะผม ปักหมุดปัก GPS มาได้เลยนะผม ทุเรียนอินดี้กิ่งแก้ว35นี่ก็จะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันนะผม ก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะถ้าเป็นเกรดนี้นะครับ แต่สำหรับเราอ่ะก็ถือว่าเหลืองนะครับผมแต่ถ้าสำหรับมือปอกอ่ะมือปอกบอกว่ามันยังเหลืองไม่พอ ต้องแยกอีกไปอีกเกรดหนึ่งอีกราคาหนึ่ง นะครับ สวย
สวยอยู่นะครับ
หมดแล้ว อันนี้ภูหลอก อ๋อ ยังมีอยู่ มันไม่อร่อย
มีอยู่ไหมเนี่ย
มันไม่อร่อยหรอกอันเนี้ย ภูหลอก
หมดแล้วครับ
ไปแล้วบอกครับโปรอ่ะ
ไปแล้ว โอ้โห ออกเริ่มเบิดแห้งแล้ว
ฮะ
ปอกอยู่เบิดมือ
เก่ง
เห็นบ่500-600นี่ละ
ชื่อ แม่นบ่
เนี่ย
เก่งปอกเก่งครับ ขยัน ตัวน่ะปื้อ
อันนั้นหลายบ่ แถวนี้บ่ค่อยได้เห็น
แมน โอ้ สวยสวย เนื้อนี่ ดูลูกต่อไป
อันนี้เนี่ยนะพี่เหนียว
เนี่ย
อันนี้ก็แม่น เห็นเหรอ
แมน
ผ่าน
หวานบ่ลูกเนี่ย ผ่านผ่านว่าพ่อค้าบอกโอเค
มันจะมีอยู่สี่ลูกพี่ เอามาแล้วเดี๋ยวป่วยมากว่ะ เอาป่วยนี้ห้องมาเสียงไว้
ว้าว
โอ้เขาจะกินหากินบ่พอ
ชื่อครับ
มาเติมพลังมานะ งาม จิ้ม ปอกเก่งโพดพ่อค้าปอก มือปอกนี่ปอกประมาณวันละ ตันเลยนะครับผมเฉลี่ย <laughs> มินิมินิ
เกิน
เรียบร้อยครับทุกคนก็แวะมาอุดหนุนได้ครับผมกับร้านทุเรียนอินดี้กิ่งแก้ว35นะครับทุกคน ร้านเปิดทุกวันนะครับฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ